สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้เรามาอยู่ในหมวดของอะไร วันนี้ตามคำเรียกร้องเจ้าตัวนี้คือ Signo e-sport HP แปดสองสาม หูฟังคุณภาพดีจาก Signo ออกมาสดๆ ร้อนๆนำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับตระกูล HP สองสาม ทั้งหลายเนี่ยทักกันเข้ามาเยอะมากบอกว่าพี่ครับช่วยรีวิวให้ดูหน่อยได้ไหม วันนี้จะจัดให้ถึงกึ๋นเลยเอาถึงเนื้อเสียงเลยว่ามันเจ๋งไหม เริ่มจากตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องด้านหน้าเขาจะบอกชัดเจนมากๆ เริ่มจากสเปคนะครับ ในส่วนของด้านหน้าคือจุดเด่น ด้านหลังจะเป็นสเปคนะฮะ ด้านหน้าจุดเด่นตรงนี้เขาบอกว่าหูฟังเป็นจุด เจ็ดจุดหนึ่ง Surround Sound นะครับ เป็น Virtual เจ็ดจุดหนึ่ง Surround Sound การฟังเสียงเนี่ยเสียบ ยู เอส บี สามารถใช้ได้ทั้งไมค์และก็หูฟังเลย ไม่ต้องใช้อะไรให้ยุ่งยากบวกกับส่วนของไฟ แอล อี ดี ด้วยนะฮะ เสียบเข้าใช้งานได้ Ultra Lightweight ตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับเขาบอก Ultra Lightweight มันก็ต้องเบาจริงๆนะฮะ ด้านล่าง Built-in แอล อี ดี มีไฟ แอล อี ดี ให้นะครับ สว่างไสวอันตรายไปทุกที่อังกอร์อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวหูฟังเดี๋ยวได้เห็นกันนะฮะ ส่วนของด้านบนตรงนี้การรับประกัน สอง ปีเต็มๆ ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับ Signo นะครับ สบายสบายตามสไตล์ของ ok to home อยู่แล้ว Noise ในส่วนตรงนี้เขาบอกว่า Noise เนี่ยสามารถใช้งานในส่วนตรงนี้เนี่ยเสียงจะไม่มี Noise เลยนะครับ คือใช้ตัวหูฟังและตัวไมค์ Noise จะน้อยมาก เดี๋ยวจะได้รู้กันว่ามันน้อยจริงหรือเปล่า หรือว่าน้อยเนี่ยเสียงหูฟังมันน้อยแต่ Noise เนี่ยเยอะนะ เดี๋ยวได้ฟังเสียงกันพิสูจน์กันว่าจริงไหม มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังจะมีสเปคทั้งหมดเลยของตัวหูฟังตัวนี้นะครับ เริ่มจาก Max Input Power ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิวัตต์นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Frequency Response อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับ ก็เป็นค่าที่ไม่ธรรมดานะครับ High ถึง High End เลยสำหรับค่าย่านนี้นะฮะ Speaker ตัวนี้นะครับ ตัวหูฟังเนี่ยอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่ เขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ Input Plug ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับสำหรับการใช้งานเสียบและใช้งานได้ทั้งไฟทั้งหูฟังและไมค์เลย เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวนี้สมกับราคามันจริงๆนะ คือใช้งานได้สะดวกสบายมากนะครับ แค่ ยู เอส บี อันเดียวนะฮะ ตัวนี้สำหรับสายนะครับ ยาวความยาวของสายเนี่ยสำหรับใครที่โต๊ะอยู่ไกลๆตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าความยาวอยู่ที่ สองจุดสอง เมตร และมีฟรีดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ไปตั้งค่าในส่วนของเสียงได้เต็มที่อีกต่างหาก ไม่ว่าจะเป็น frequency ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ตัวนี้ฟรีดาวน์โหลดนะครับซอฟต์แวร์ไปโหลดกันด้วยสำหรับ Signo เขาจัดเตรียมมาให้ เป็นไงละเอียดยิบใช่ไหมนะครับ OK to Home จัดให้บอกแล้วเริ่มตั้งแต่ตัวกล่องเลยชัดเจนขนาดนี้นะครับ ไปดูด้านในดีกว่า เจ๋งเหมือนกล่องบอกหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ มา มันเจ๋งจริงหรือเปล่า เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้าแล้วนะครับสำหรับเจ้า Signo e-sport นะครับ อ่า HP แปดสองสาม นะครับนี่คือชื่อรุ่นของเขาเรามาดูกันว่ามันเจ๋งยังไงเพราะว่าเอาเข้ามาโอ้โหไฟคมมากนะครับตัวนี้ถือว่าคมพอสมควรเลยนะฮะสมกับที่เขาโปรโมทหน้ากล่องจริงๆนะฮะเรามาดูดีกว่าว่าเขามีอะไรมาให้บ้างเริ่มจากตัวนี้อย่างที่บอกใบประกันสองปีตัวนี้เก็บไว้ให้ดีนะครับทาง Signo เขาจะรับผิดชอบให้ถ้าเกิดกรณีใดๆก็ตามตามที่เขากำหนดนะฮะสำหรับใบประกันเก็บไว้ให้ดีและในส่วนตรงนี้นะครับจะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยสำหรับสิ่งที่เขามีมาให้เอาไปติดอะไรก็ตามแต่เต็มที่สำหรับทุกคนเรามาดูดีไซน์กันดีกว่าดีไซน์ของเจ้าตัวแปดสองสามเนี่ยมันจะเจ๋งขนาดไหนดูจากมุมกล้องตัวนี้เรามาดูการติดชมผ่านกล้องนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาเจาะลึกกันมาชมเลยครับ มันก็ ดีไซน์ก็เอาเรื่องอยู่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะแต่ว่าส่วนที่เตะตาก็คือไฟเพราะมันคมมากคมกริบเลยมีไฟตรงไมค์ด้วย ตัวหูฟังก็หนาพอสมควรนะฮะอ๋อไม่ธรรมดามาเรามาชมกันดีกว่าในส่วนของมุมบนบอกเลยว่ามุมบนเนี่ยถ้าทุกคนเห็นเนี่ยอาจจะแบบตัดสินใจได้ดีขึ้นเพราะว่ามันจะเป็นมุมที่เจาะรายละเอียดได้ดีที่สุดนะครับมาเรามาดูกันในส่วนของด้านบนตรงนี้จะเป็นโลหะที่ครอบด้วยไฟเบอร์อีกชั้นหนึ่งเหมือนเป็นยางจริงไม่ใช่ไฟเบอร์อะไรมากมายนะครับเป็นยางอีกชั้นหนึ่งในส่วนของด้านบนเพื่อให้ มีความแข็งแรงนะครับเป็นส่วนเว้าเพื่อสร้างโครงขึ้นมาตรงนี้และส่วนถัดลงมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของหนังเทียมหนังเทียมตรงนี้เนี่ยเอามาเพื่อให้แบบเวลาเราเกิดใส่ใส่แบบนานๆใส่กรณีนานๆมันก็จะทำให้เราใส่ได้ในระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นนะครับผมมันจะได้นุ่มแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นการปรับปรับระดับไปในตัวด้วยคือไม่ต้องปรับด้านข้างตรงนี้แบบดึงเอาแบบหูฟังทั่วไป Signo ทำมาค่อนข้างดีเลยตรงนี้เพื่อให้ปรับได้ก็ปรับด้านในเลยละกันนะฮะในส่วนของข้างๆกันบ้างแบบที่ผมบอกใช่ไหมไฟคมมากนะครับคมในระดับหนึ่งเลยบอกเลยตัวนี้เพราะว่าส่องเข้ามาไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ที่เป็นสีแดงนะครับสีแสดตรงนี้คมสุดๆเลยส่องทะลุผ่านในส่วนของดีไซน์กรงเหล็กที่เขาทำมาตรงนี้แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยเป็นดำด้านเลยนะฮะเป็นสีดำด้านนะครับไม่ใช่สีดำแบบว่าสีดำเงาแบบที่เราเห็นทั่วไปข้างๆตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบเดียวกันนะครับนี่คือดีไซน์ของเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเรามาดูในส่วนของตัวหูฟังกันบ้างดีกว่าส่วนของตัวหูฟังเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าหนามากนะครับเนี่ยนะฮะห้าสิบมิลลิเมตรอย่างที่เขาบอกเนี่ยหนามากจริงๆสัมผัสดูเนี่ยหนาแบบว่ากระแทกมือลงเนี่ยโอ้โหมันนุ่มมือมากเลยอะจิ้มลงนิ่มนุ่มมือมากและตรงนี้เป็นหนังเทียมที่แบบทำมาได้นุ่มมากนะครับไม่ใช่หนังเทียมแบบด้านบนนะเป็นสักๆใครจะอยากใช้ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นแบบนุ่มๆแบบนี้แล้วด้านในซับเสียงได้ดีไหมสัมผัสดู ไม่ได้หนามากนะครับ อยู่ในความหนาที่แบบพอปานกลางไม่ได้หนาเกินไปแล้วไม่ได้บางเกินไปนะครับ ถ้าตัวไหนบางพี่แฟมก็จะบอกว่ามันบางนะครับ แสดงว่าตัวนั้นไม่ได้ซับเสียงอะไรมากมายนะฮะ บอกไปหมดแล้วดีไซน์ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุกันต่อนะครับ ส่วนของดีไซน์ดูไปหมดแล้ว วัสดุตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกโดยส่วนใหญ่ครอบด้วยไฟเบอร์ มีหนังเทียมด้วย แล้วก็มี ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ ไม่มีอะไรแล้ว ส่วนของสายตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ แบบเหลี่ยมและที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ตัวนี้มี port ในการใช้งานนะครับ จะเป็น port การเพิ่มและลด volume ในส่วนของตรงนี้นะครับ เพิ่มและลด volume ได้เต็มที่เลย แล้วมีตาโลโก้ Signo ให้ตรงนี้ บวกกับตรงนี้จะมีส่วนของการเปิดปิดไมค์ให้ได้อีกด้วยนะฮะ คือแบบว่ามี port เปิดปิดไมค์มันก็คุ้มแล้วเอาจริงๆนะครับ บางตัวไม่มีเลยนะฮะ คือเปิดไมค์แช่ตลอดนะครับ จะทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวก แต่ตัวนี้เปิดปิดไมค์ได้สบายๆ มาดู ยู เอส บี กันต่อนะครับสำหรับส่วนของ ยู เอส บี ตัวนี้นะฮะเป็น สองจุดศูนย์ หัวเงิน สองจุดศูนย์ หัวเงินหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่คือ สองจุดศูนย์ หัวเงินนะครับผมการนำสัญญาณดีในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับไม่ต้องห่วงเลยเสียบเข้าก็สามารถใช้งานได้เลยเดี๋ยวส่วนต่อไปเรามาฟังเสียงดีกว่านะครับส่วนนี้จะตัดสินใจได้ดีที่สุดว่าควรจะซื้อหรือไม่ซื้อไปฟังเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของการฟังแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ test ให้ฟังนะครับเพิ่ม volume แล้วก็มาฟังกันว่าเสียงมันทะลุออกมาด้านนอกหรือเปล่านะครับผ่านไมค์ที่ผมอัดเลยมาฟังเลยฮะ อันนี้คือเปิดแบบมิดด้ามเลยนะฮะ เสียงมันทะลุออกไปไหมอ่ะไม่รู้แหละนะฮะลองตัดสินใจกันดูนะฮะมาฟังเพลงกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับนี่คือเสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับจัดหนักให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วเนี่ยมา test ให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยไม่มีเสียงจากไมค์ตัวนี้แล้วนะครับ test ผ่านไมค์ตัวนี้ให้ฟังกันจะได้เอาไปตัดสินใจกันได้ถูกนะครับเหรอเหรอ test เอาเหรอปะกะจะปะกึย <laughs> เสียงมันดีมากหรือว่าไม่ดียังไงตัดสินใจกันเอานะครับจะไม่ยอจะไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับผมอยากให้ลูกค้าทุกคนลองตัดสินใจกันดูเปรียบเทียบกันดูนะครับเพราะไม่อยากจะบอกสินค้านั้นนี่ไม่ดีนะครับฉะนั้นตัดสินใจดูเสียงไมค์แบบนี้มันโอเคไหมเอาตามความรู้สึกผมนั่งตัดต่อไปก็รู้สึกว่ามันดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจริงๆตอนนี้ไม่ได้ยินหรอกแต่เชื่อว่าตอนตัดต่อออกมานะครับเสียงแบบไม่ balance อะไรเลยเนี่ยน่าจะดีพอสมควรเลยสำหรับเสียงไมค์ตัวนี้นะครับตัดสินใจกันลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างช่องทางการติดต่อทุกช่องทางเลยสำหรับเจ้าไมค์ตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับสั่งซื้อกันได้เต็มที่ลืมให้ดูในส่วนตรงนี้อ่าเปิดปิดไมค์นะครับเราสามารถเปิดปิดไมค์ได้นะฮะเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับส่วนของการเปิดปิดไมค์เนี่ยปิดเวลาปิดนะครับสมมุติปิดไปเลยอ่ะปิด เปิดขึ้นมาปุ๊บเสียงก็จะกลับเข้ามาปกติเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือเสียงปกติที่เราใช้งานกันนะครับ สั่งซื้อได้ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างช่องทางการติดต่อทุกช่องทางเลยอยู่ด้านล่างนะครับ สุดท้ายเหมือนเดิมลิงก์สินค้าอยู่ด้านนี้สำหรับสั่งซื้อนะฮะ เข้าไปดูราคากันได้ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ทุกช่องทางเลยตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ